กลุ่มปากน้ำโพยังมีฟาร์มวัวที่เลี้ยงวัวสวยๆอยู่อีกฟาร์มหนึ่งครับ วันนี้ผมพามาหากิตติพจน์ฟาร์ม อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ มีวัวสวยๆมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปชมครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะอย่างที่เกริ่นนำไปวันนี้ก็พามา หาฟาร์มที่มีเลี้ยงวัวสวยอีกฟาร์มหนึ่งของกลุ่มปากน้ำโพนะครับ ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นฟาร์มวัวของพี่กิติพจน์ฟาร์มนะฮะพี่กิติพจน์โตสินนะฮะก็อยู่ในกลุ่มปากน้ำโพนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องราวในวันนี้ที่ผมจะนำเสนอยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage นะฮะ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านรักบราห์มัน ถ้าท่านชอบบราห์มัน ท่านคือพวกเดียวกันกับผมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาทำความรู้จักกันกับพี่กิติพจน์ฟาร์มก่อนเลยนะฮะ ก็สวัสดีพี่กิติพจน์อย่างเป็นทางการนะครับผมพี่กิติพจน์ก็เป็นสมาชิกของกลุ่มปากน้ำโพเนาะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับผม
นะฮะก็เริ่มเลี้ยงวัวอเมริกันบราห์มันมานานแค่ไหนแล้วครับ
จริงๆเริ่มไอ้เรื่องการเลี้ยงวัวเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
อือฮึ
เพราะรุ่นพ่อแต่ว่าที่มาเลี้ยงอเมริกันบราห์มันเนี่ย
อ่าฮะ
ปีนี้เข้าปีที่ห้าครับ
เข้าปีที่ 5 นะฮะก็ถือว่าไม่น้อยเลยเนาะสำหรับพี่กิติพจน์เลี้ยงอเมริกันบราห์มันมา5ปีแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นสายพันธุ์ไหนครับ
เข้าปีที่ห้า ตั้งแต่รุ่นพ่อตั้งแต่เราเด็กๆเนี่ยก็เลี้ยงเป็นลูกผสมบราห์มันครับแล้วก็ปรับมาบางช่วงก็เป็นฮินดูบราซิล
ลูกผสมบราห์มัน ฮินดูบราซิลแล้วก็มาเป็นอเมริกันบราห์มัน
ครับผม
ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ครับ
วันนี้ผมก็เข้ามาในช่วงค่ำหน่อยนะฮะเพราะว่าเนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างทำคลิปมาก่อนหน้านี้ก็หลายฟาร์มนะฮะก็เลยเข้ามาพี่กิติพจน์ช้าหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยสมาชิก ในช่องของปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันก่อนนะฮะสำหรับงัวของพี่กิติพจน์ก็มีอยู่หลายตัวตอนนี้มีงัวอยู่ที่ฟาร์มกี่ตัวครับพี่
มีทั้งหมด7ตัวครับเป็นแม่งัวเนี่ย4ตัว แล้วก็เป็นงัวสาว
อือฮึ ทั้งหมด7 ตัว
มีเป็นแม่งัว5ตัวครับ
แม่วัว5ตัวนะครับ
เป็นงัวสาว1ตัวแล้วก็เป็นลูกงัวเพิ่งเกิด1ตัวครับ
โอ้ครับถือว่าเลี้ยงได้ดีมากพื้นคอกก็ค่อนข้างที่จะสะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีขี้วัวเลยแม้สักกองเดียวนะครับแต่ผมก็มาช่วงค่ำเนาะก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศในตอนกลางวันเดี๋ยวยังไงก็ให้พี่พศถ่ายบรรยากาศตอนกลางวันมาให้ชมกันอีกทีนึงเนาะแต่ผมจะมาตัดต่อลงในคลิปนะครับก็มาดูวัวสวยๆของพี่กิติพจน์ก่อนที่วันนี้จะนำเสนอตัวนี้
ได้เลยครับ
หมายเลขอะไรครับเนี่ย
เป็นเบอร์ TS 318/2ครับ ชื่ออีฟ
โอ้ อือฮึสาม
คือเป็นงัวตัวแรก เป็นงัวอเมริกันบราห์มันตัวแรก
อือฮึ
ที่ตัดสินใจซื้อครับ
อีฟนะครับTS
/2
318/2นะฮะ
จาก TS Farm กำแพงเพชร
TS Farm กำแพงเพชรของพี่กบนั่นเอง
ครับใช่
นะฮะวัวตัวนี้ เชื้อสายอะไรครับเนี่ย
วัวตัวนี้เป็นลูกของV8437/7 ครับ ที่เป็นวัวนำเข้าของ
V
TS Farm
อือฮึ
ส่วนแม่เป็นลูกคารูแมนโซ
อื มถือว่าผสมผสานได้อย่างลงตัวเนาะ V8437/7 กับแม่ก็เป็นสายคารูเมนโซ
ครับ
เป็น JDH คารูเมนโซเลยเนาะ
ครับใช่
ตัวจริงไม่ใช่ตัวโคลนใช่ไหมฮะ
ตัวจริงตัวจริง ใช่ครับ
สวยมากหนึ่งตัวงัวตัวนี้ก็ให้ผลงานมาเยอะแล้ว
ตัวนี้ สองตัว
สองตัวโอ้โหตัวแรกนี่ไม่อยากจะคุย
มีลูกสองตัว งัว แน่นอน
ไปอยู่ไหนครับตัวแรกเนี่ย
ไปอยู่กับฟาร์มแถวตากฟ้าไผ่สาลีนู่นนะครับตรงหล่อๆฮะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะฮะก็ไม่ใช่ใครผมก็ซื้อลูกของเขาไปแล้วหนึ่งตัวเนาะสำหรับ TS 318/2น้องปุยฝ้าย
ครับ ใช่ครับ
ก็พี่พศก็ให้เกียรติไปตีแบรนด์ PF ไปลงสนามอยู่นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่พศมาณโอกาสนี้ด้วยที่แบ่งพันธุกรรมของงัวดีๆไปให้ผมได้ต่อยอดสำหรับTS 318/2นะฮะเป็นลูกของเซอร์แชงเนาะ
ใช่ครับ
ตัวนั้นก็ไปอยู่ที่ปิยพงษ์ฟาร์มเรียบร้อยนะฮะเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานของปิยพงษ์ฟาร์มไปแล้วปัจจุบันวัวตัวนั้นก็ท้องกับ SG ตองหนึ่ง
อ่าฮะ
นะฮะเป็นน้ำเชื้อซิกซิ่งนะครับก็คอยติดตาม ผลงานของ PF 124หรือน้องปุยฝ้ายนะฮะเป็นลูกของ TS 318/2นะครับส่วนวัวตัวที่2ตัวนี้ ลูกของเขาตัวที่2
ลูกตัวที่สองเป็นลูกของจิงโก้ครับ
เป็นลูกของกิงโก้เหมือนกัน
จิงโก้ ซึ่ง ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับอาจารย์ออฟ KS Farm
ย้ายไปอยู่กับอาจารย์ออฟ KS จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัด
นะฮะก็ถือว่าวัวตัวนี้ให้ลูกสวย อีกหนึ่งตัวเป็นแม่พันธุ์
ตอนนี้กำลังทำท้อง
number one ของฟาร์มไหมตัวนี้
ใช่เลยครับ
ใช่เลยนะ
ใช่เลยครับ
ถือว่าให้ลูกดีอีกหนึ่งตัวของฟาร์มดูเหลี่ยมตัวค่อนข้างที่จะ smooth อยู่แล้วนะครับโอ้โหมีเส้นท้องที่ขนานกับเส้นหลัง บั้นท้ายใหญ่น่าดูนะฮะมีความหนา ถือว่าวัวตัวนี้เป็นวัวที่สวยงามมากอีกหนึ่งตัวก็ ถือว่าพี่พศโชคดีเนาะได้แม่พันธุ์พื้นฐานดีๆแบบนี้มาเลี้ยงนะครับเดี๋ยวพี่พศพาไปชมวัวตัวต่อไปเลยครับ
ครับเชิญครับ
นี่นะครับสำหรับวัวตัวต่อมาของพี่พศนะฮะ ตัวนี้แบรนด์อะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นแบรนด์ของพี่ชูศักดิ์สอนมากครับจังหวัดอุทัย
เป็นแบรนด์พี่ชูศักดิ์นะครับ ครับ
เป็นลูกของสติงเลย์ครับ
สติงเลย์เลยใช่ไหมฮะ
สติงเลย์ 10/0
สติงเลย์ 10/0 นะครับแล้วก็
ให้
แม่สายไหนครับพี่
แม่เป็นลูกของเลดวิงเป็นงัวออสเตรเลีย
อ๋อ Red Wing นะครับที่
อ่า
PC Land
ใช่ใช่
นำเข้ามาเป็นงัวออสเตรเลียนะฮะก็ถือว่าผสมผสานได้อย่างลงตัวระหว่างงัวสายอเมริกันกับออสเตรเลียเนาะ นะสำหรับมิดอะไรเอ่ยตัวนี้
มิเชอรี่
มิเชอรี่นะฮะ number อะไรครับพี่
เบอร์14ครับ
number 14นะฮะมิเชอรี่ number 14
บีดโดยพี่ชูศักดิ์สอนมาก
ของพี่ชูศักดิ์สอนมากนะครับผมก็มาเป็นแม่พันธุ์พื้นฐานของกิตติพจน์ฟาร์มนะครับวัวตัวนี้ปัจจุบันท้อง
ตัวนี้ท้องกับ CT Rhino 10 12 1/12 ใช่
1/12 1/12 CT Rhino นะฮะ 1/12 ก็เป็นงัวแดง ของ CT
ครับ
นะฮะ
ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วทั้งหมด
ให้ลูกมาแล้วทั้งหมด3 ตัว
3 ตัว
นะครับตัวแรก
ครับ ตัวแรกเป็นตัวผู้ครับเป็นลูก CY 015
015 เป็นลูกของผลงานของ CY 015ขายไปแล้ว
ครับ ขายไปแล้วครับ
ครับ
ส่วนตัวที่สองขายไปที่จังหวัดขอนแก่นครับ
ขายไป ที่ไหนพี่ ขอนแก่น
ครับ
ส่วนตัวที่สอง
ตัวที่สองเป็นลูกของ เซอร์วอเตอร์แมนโซ 778/6
เซอร์ อ๋อครับ
เป็นวัวเทาครับ
งัวเทา
วัวเทาของ TF Farm กำแพงเพชรเช่นกัน
แต่ให้ลูกแดง
ลูกแดงครับลูก
ตัวนี้พี่พศทำประกวดอยู่
ตัวนั้น ตอนในรุ่นคราฟทำประกวดอยู่ครับแต่ตอนนี้ ขายไปตอนตั้งท้องกับ SG ตองหนึ่งขายไปอยู่กับ
พี่ประสูติ
พี่ประสูติที่หนองบัว
ครับก็ถือว่าพี่ประสูติได้งัวพันธุกรรมดีไปเลยตัวนั้นก็ใหญ่มากเนาะ
ครับ ครับ
เราก็ไปทำประกวดเดินสายในกลุ่มปากน้ำโพกันสำหรับวัวตัวนั้นชื่ออะไรไม่รู้
ชื่อมาชาครับ
มาช่าใช่สวยมากตัวนั้นแล้วก็ปัจจุบันมาช่าก็ท้องกับ SG ตองหนึ่ง
ครับใช่
นะครับส่วนลูกตัวล่าสุดนี่คือ
ลูกตัวล่าสุดเป็นลูกของ V8 987/7 ครับเป็นตัวเมียเหมือนกัน
V8 987/7 สีแดงอีกเหมือนกัน
สีแดงครับตอนนี้ก็ย้ายขายไปอยู่ที่
ขายไปแล้วอีกเช่นกัน
โคราชครับ
ขายไปอยู่โคราชโอ้โห ก็ขายดิบขายดีเหลือเกินเนาะงัวสำหรับงัวของกิตติพจน์ฟาร์มเนี่ย บีดมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะฮะเจ้าของจะเก็บไว้มั่งไหมครับเนี่ย
เก็บครับต้องเก็บครับ
อ๋อจะเก็บไว้มั่งนะเดี๋ยวไม่มีงัวไปเดินเล่นกันในกลุ่มนะครับจะได้มีงัวประกวดของกลุ่มปากน้ำโพเยอะๆมั่งใช่ไหมนะฮะก็ถือว่าสวยมากสำหรับวัวตัวนี้นะสายสติงเล
<laughs> ใช่ครับ
10/0 กับเลดวิงเนาะ
ครับใช่ ครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูงัวตัวต่อไปกันเลยครับ
ครับ
ก็มาดูงัวตัวต่อมากันเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ก็เป็น TS 146
416
อ๋อ416
416/2ครับ
/2นะฮะก็เป็นวัวของไทยเสรีฟาร์มพี่กบอีกเช่นเคย
ใช่ ครับ
นะครับตัวนี้เป็นผลงานของอะไรครับ
เป็นลูกของ V8 191/7 ครับกับแม่สายแม่เป็นลูกของV8 520/5
อ๋อก็ผสมผสานกันเนาะ
ครับ
V8 191 กับ V8 520/5
ครับ
V8 520/5 ก็เป็นงัวที่ breeder เขาใช้กันเมื่อสักเกือบ10
ใช่
ปีที่แล้วนะฮะเป็นน้ำเชื้อรุ่นเก่าที่หายากตัวหนึ่งนะฮะเป็นงัวที่มีสายน้ำนมดีนะครับก็มาเจอกับ V8 191 นะฮะก็เป็นวัวอีกตัวหนึ่งที่กำลังโด่งดังของ V8 Land นะฮะสหรัฐอเมริกาวัวตัวนี้เป็นวัวสาวใช่ไหมครับพี่
เป็นวัวสาวครับ
เป็นวัวสาว
ตอนนี้ตั้งท้องกับJDH Beckton Dimenso 490
โอ้โห JDH Beckton Dimenso เป็นงัวที่เจ้าเนื้อสำคัญมี pigment
อ่าฮะ
ที่สวยงาม
ครับ
พี่พศก็เลือก breed งัวได้ดีเลยทีเดียวในความคิดผม
อยากจะแก้เรื่องชีทให้กระชับขึ้นมาอีกนิดนึง
ได้ชีทกระชับเนาะได้ pigment ที่เข้มขึ้น
ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็ถือว่า
ตอนนี้ท้องได้8 เดือนครึ่งก็อีกประมาณปลายเดือนมกราครับ
ปลายเดือนมกราเป็นงัวสาวท้องแรก
ใช่ครับใช่
ครับโอ้โหมีลุ้นอีกแล้วนะครับ ถือว่าสวยสุดยอดเลยอีกหนึ่งตัวแม้จะเราจะมาช่วงมาถ่ายคลิปในช่วงเวลากลางคืนแต่ก็ไฟในคอกสว่างมากเลยเห็นงัวแล้วก็ถือว่าสวยงามทุกตัวนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวไปชมงัวตัวต่อไปกันเลยครับ ก็มาชมวัวตัวต่อไปกันเลยนะครับสำหรับวัวของพี่กิติพจน์นะฮะตัวนี้ก็เป็น PC นะฮะงัวจาก PC Land จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ PC 588/2นะครับ
ใช่ครับ
วัวตัวนี้เป็นพ่อแม่ของ มีพ่อแม่ตัวไหนครับเนี่ย
วัวตัวนี้เป็นลูกของเซอร์แชงครับ 51/7
เซอร์แชง
ส่วนแม่เป็นสายพาลิติโม
พาเลติโมเป็นงัวสายออสเตรเลียเนาะ
ครับตัวนี้
ก็สืบสายเลือดมาจาก JD ฮัตจินเหมือนกัน
ใช่
นะฮะก็
ตัวนี้ ไปขอแบ่งมาจากเสียเต้ครับ DG Land
DG Land กำแพงเพชรนะฮะสำหรับงัวตัวนี้
กำแพงเพชร
PC 588นะครับแบ่งมาจากเสียเต้เนาะ
เป็นวัวที่มีผลงานมาแล้วหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวผู้ ลูกโนเบิล 458/7
ปัจจุบันตัวนั้นงัวตัวนั้นไม่อยู่ไหนครับพี่
ตัวนั้นก็ยังอยู่กับ DG Land ซึ่ง DG Land ก็ทำประกวดอยู่แล้วก็ได้แชมป์เมื่อตอนงานกำแพงแสนครับเป็น
อ๋อยังอยู่
calf champion แล้วก็เป็น calf winner ตอน งานบุรีรัมย์
ถือว่าตัวนี้ให้ผลงาน สวยเลย
ครับ
นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยเป็นแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีหนึ่งตัวนะฮะสำหรับ PC 588/2 ลูกของเซอร์แชง
ครับ เซอร์แชง
ดีแมนโซนะครับเซอร์แชงนี่ก็มีจุดเด่นในเรื่องของกล้ามเนื้อสะโพกอยู่แล้วโอ้ตัวนี้ได้เซอร์แชงมาเลยมีความลึกของ เนื้อสะโพกนะฮะบริเวณนี้ยึดเกาะลงมาเกือบถึง ข้อเข่าด้านหลังเลยถ้าเลี้ยงด้วยอาหารข้นเต็มที่เนี่ย พลังกล้ามเนื้อก็จะแสดงออกชัดเจนนะครับแต่วันนี้เขาเป็นแม่พันธุ์แล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเลี้ยงให้เขาอ้วนสมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับสำหรับแม่พันธุ์ในฟาร์มนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีอีกตัวหนึ่งของกิตติพจน์ฟาร์มนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามลูกตัวต่อไปของเขากันนะว่าจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ตอนนี้ท้องกับ ทางดีจีแลนด์เขาผสมจูด
จูด CT Rhino จูด
ครับ CT Rhino จูด
4/14 นะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตาม
4/14 ตอนนี้ท้องได้เกือบ3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนเกือบ3 เดือนโอเคเดี๋ยวให้เวลาวัวคลอดมาแล้วก็เดี๋ยวพี่พจน์ก็ต้องอัพ Facebook อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ใครที่ชอบติดตามก็เข้าไป add friend หรือติดตาม พี่กิติพจน์โตสินได้เลยใน Facebook กิติพจน์โตสินเนาะครับโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวไปชมงัวตัวต่อไปเลยครับ ก็มาถึงงัวตัวต่อ มาของ กิติพจน์ฟาร์มกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นงัวสาวอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับใช่
อนาคตแม่พันธุ์ตั้งต้นของกิติพจน์ฟาร์มแน่นอนตัวนี้เป็นลูกของอะไรครับพี่
ตัวนี้เป็นลูกของเซอร์วอเตอร์แมนโซ 778ครับผม
เซอร์วอเตอร์ เซอร์วอเตอร์มันโซ่ 778/6ก็เป็นงัวของไทยเสรีฟาร์ม
ครับ778ครับ ใช่ครับ
เหมือนกันเนาะเป็นสาย่
กับแม จะเป็นแม่เดียวกับ อีฟครับตัวนี้เป็นน้องสาวของอีฟ เบอร์ TS 318/2
อ๋อ เป็นน้องของ318/2ตัวแรกที่เราถ่ายคลิปไป
ใช่
นะฮะเป็นน้องสาวแต่คนละพ่อ
ใช่
นะฮะผมก็ไปตามเก็บลูกของแม่นี้มาหมดเลย
<laughs>
แน่นอนจริงๆนะครับเป็นลูกของ เซอร์วอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ทับ 6
778/6 ฮะเป็นสายฮอกแมนโซ
ใช่ครับใช่
ตอง6นั่นเองนะครับสำหรับวัวตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่
ตอนนี้15 เดือนเข้า16ครับ
15เข้า16เดือนอนาคตก็เป็นแม่พันธุ์พื้นฐานเนาะ
ครับ
ของพี่กิติพจน์ นะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ งัวสาวตัวนี้อนาคตจะเลือกบีดกับพ่อพันธุ์ตัวไหนครับเนี่ย
ยังอยู่ระหว่างตัดสินใจครับ ว่าจะใส่แยกเพศ
อือฮึ
เพื่อ อยากได้เหล่าพันธุกรรมเอาไว้ นะครับ
อืม
อยากจะได้เป็นเพศเมียเทาก็อาจจะเป็น คาแบรนด์ใช่ไหมฮะ JDH
JDH คาบัมหรือคาแบมอะไรเนี่ยเนาะ
อันนั้นแหละคาแบมคาอะไรนะฮะ
อ่าฮะของน้ำเชื้อที่ SG
ตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งก็
นำเข้ามา
ใช่ครับ
ครับ อีกตัวหนึ่งคือ
อืม อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นข้ามไปเป็นแดงอยากจะลองวัดสีแดงดูครับ
อ๋อวัดสีแดงดูนะฮะ ก็เดี๋ยว เราไปรอดูอนาคตติดตามเฟซพี่พศไว้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวพี่พศจะอัพให้ชมนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไปชมวัวตัวต่อไปกันเลยครับ ก็มาถึงวัวตัวสุดท้าย ในค่ำคืนนี้เนาะต้องบอกได้เลยว่าค่ำคืน เพราะว่ามามืดแล้ว <laughs> นะฮะสำหรับวัวตัวนี้ก็เป็นวัวของ TS Farm อีกเช่นเคย
ครับ
400/2 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เบอร์400/2
ครับผมเป็นผลงานของพ่อวัวตัวไหนครับเนี่ย
เป็นลูกของแม็กแมนโซแมนโซ414/8ครับ
อ๋อ JDH Mac Manso 414/8 นะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นวัวดัง เรียกว่าวัวดังที่เสาวนัน ฟาร์ม นำเข้าพ่อพันธุ์ตัวนี้มาหรือว่านำเข้าน้ำเชื้อนะ
ใช่
ผมก็จำไม่ได้
นำเข้าตัวเลยครับ
นำเข้าตัวมาเลยเนาะแล้วก็มีน้ำเชื้อใช้อยู่
ตัวใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ แต่ว่ามีน้ำเชื้อใช้อยู่ในประเทศไทยนี่ประมาณสักน่าจะ 20 กว่าปีที่แล้วแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
สำหรับ JDH Mac Manso 414/8 นะครับ ประวัติก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าพูดผิดไปก็ต้องขออภัย แต่เป็นน้ำเชื้อที่ฟาร์มชั้นนำในประเทศไทยเลือกใช้กันนะฮะไม่ว่าจะเป็นHK พัทยาแลนด์แล้วก็ TS Farm ไทยเสรีฟาร์มจังหวัดกำแพงเพชรนี่เองที่เลือกใช้กันอยู่เยอะๆนะฮะสำหรับแม่วัวตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นวัวที่นมดีอีกหนึ่งตัวเนาะ
ใช่ครับ
นี่มีผลงานแล้วด้วยนะฮะสำหรับลูกเขาที่ก็อยู่ในคอกก็เป็นผลงานของ TS 400/2 นะครับลูกเขาเป็นผลงานของใครครับพี่
ใช่ เป็นลูกของโจนาแดงระเบิดครับ80/6
โจน่าแดงระเบิด 80/6 นะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวที่สีแดงดีเลยนะครับโอ้พี่กิติพลมีห้องแยกให้สำหรับลูกวัวอยู่ด้วยในเวลากลางคืนนะครับ มีเคล็ดลับยังไงครับ ถึงแยกให้ลูกวัวอยู่
เพราะว่าอยากให้เขาเริ่มที่จะ เริ่มเลียอาหารฝึกเลียอาหารเวลาเขาหิวในตอนกลางคืนนะครับ
ฝึกกินอาหารสำหรับลูกงัวนะครับ ก็เป็นคอกที่แยกไม่ให้
ใช่
ลูกกินนมแม่เวลากลางคืนนะฮะเอาก็ทำค่อนข้างมาตรฐานเลยนั้นเป็นประตูคอกครับ แล้วก็มีฟาง ยัดไว้ข้างใต้
มุดครับ กันมุดครับ
การมุดออกมากินนมแม่หรือเอาหัวออกมากินนมแม่ โอ้โห สุดยอดเลย ไม่มีขี้วัวเลยจริงๆนะฮะสำหรับ คอกนี้ไม่รู้เลี้ยงยังไง เที่ยงคืนจะหลับจะนอนบ้างไม่รู้ตามมาเก็บขี้งัวอย่างเดียวเลยเปล่าเนี่ยพี่ นะฮะนี่ครับสำหรับคอกลูกงัวนะครับถือว่าสวยมากเลยสำหรับตัวนี้มีชื่อยังครับ
ชื่อ ลูกสาวตั้งอะไรยังจำไม่ได้เลยครับเนี่ย
ยังจำไม่ได้เลยเนาะสำหรับวัวตัวนี้แดงดีนะฮะสำหรับลูกวัวตัวนี้นะครับให้ เป็นแม่ที่มีพิกเมนต์สวยงามนะครับให้ลูกที่ สีแดงเข้ม มีพ่อที่แดงใส่ ออกมาให้ลูกสีแดงเข้มถือว่าเป็นงัวที่สวยงามอีกหนึ่งตัวสำหรับลูกของเขานะครับ นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็มาในช่วงของเวลาค่ำคืนพอดีนะฮะก็ค่อนข้างที่จะมืดแสงอาจจะไม่สวยเท่าที่ควรแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่นะฮะสำหรับการนำเสนอฟาร์มของพี่กิตติพจน์ฟาร์มในวันนี้นะฮะก็น่าจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ต้องถามพี่พจน์ก่อนว่าวัวที่เลี้ยงมาทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันมีแบ่งขายไหมครับณเวลานี้
ณเวลานี้ยังไม่มีแบ่งขายครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเน้นขายลูกที่เราเพาะขึ้นมาครับ ซึ่ง
อืม
ตอนนี้ก็จะทยอยคลอด
อืม
ออกมาเรื่อยๆ ตลอดปีนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ยังไงถ้าท่านใดสนใจ หรืออยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้อะไรกันนะครับ
อือฮึอือฮึ
หรือจะแนะนำวิธีการจัดการวิธีการเลี้ยงอะไรอย่างไรก็ยินดีนะครับติดตาม ตัวผมได้ใน Facebook ชื่อกิตติพจน์โตศิลป์เลยครับ
ก็สามารถ add friend ได้นะฮะแล้วก็ inbox พูดคุยกับพี่พจน์ได้หรือจะโทรศัพท์ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็สามารถโทรมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะฮะไม่มีสิ่งใดถูกต้องเสมอไปไม่มีสิ่งใดผิดเสมอไปทุกสิ่งทุกอย่างมีถูกมีผิดเหมือนกันทั้งหมดนะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตติพจน์มาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ที่ให้ข้อมูลในช่องของปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันด้วยนะครับทั้งทางช่อง YouTube Channel และ Facebook Fanpage สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป คลิปต่อไปจะเป็นยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ